นิทานเรื่อง ดาวลูกไก่ ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง มีตากับยายอาศัยอยู่ด้วยกันในกระท่อมหลังเล็กๆ โดยทั้งคู่เป็นชาวสวนที่มีฐานะยากจน อาศัยการปลูกผัก ผลไม้ และเลี้ยงไก่ยังชีพไปวันๆ ทุกเช้าตากับยายจะนำข้าวเปลือกมาโปรยเลี้ยงแม่ไก่ให้แม่ไก่จิกกินอยู่เสมอ
กุ๊ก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  มากินเร็วลูกเอ๊ย จะได้โตไวไว
เสียงของคุณตาพูดคุยกับแม่ไก่ อยู่มาวันหนึ่ง ยายได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่ จึงชวนตาไปดู เพราะกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับแม่ไก่
ตาเอ้ย ตาเอ้ย ฉันได้ยินเสียงแปลกๆ ดังออกมาจากเล้าไก่หลังบ้านนะ ตาไปดูกับฉันหน่อยสิ
ยายรีบชักชวนตาให้เดินไปดูด้วยกันด้วยความกังวลใจ
จริงหรือยาย ไปไป เรารีบไปดูกันเถอะ
เมื่อตากับยายไปถึงเล้าไก่ก็ต้องประหลาดใจ เพราะเสียงที่ยายได้ยินนั้นเป็นเสียงของลูกเจี๊ยบตัวจิ๋วทั้งเจ็ดตัวที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่ หลังจากนั้นตากับยายก็ดูแลครอบครัวของแม่ไก่เป็นอย่างดี ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวเดินตัวติดแม่ไก่มาก เดินตามต้อยๆๆไปในทุกที่
ลูกๆของแม่จงจำไว้ให้ดีเสมอนะ ว่าตากับยายเป็นผู้มีพระคุณต่อพวกเรา ดังนั้นเราต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณพวกท่านนะลูกนะ
เสียงของแม่ไก่สั่งสอนลูกๆทั้งเจ็ดตัวให้รู้จักมีความกตัญญูต่อตาและยายที่เลี้ยงมา หลายวันต่อมา ระหว่างที่ตากำลังเดินทางกลับมาจากสวน ก็ได้พบพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ ตารีบเดินเข้าไปกราบท่านในทันที เมื่อกลับมาถึงบ้านตาจึงเล่าเรื่องที่ได้พบกับพระธุดงค์ให้ยายฟัง
เมื่อกี้ตอนกำลังเดินกลับบ้าน ฉันเจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง จึงเดินเข้าไปกราบท่าน
จริงหรือตา จะว่าไป เราก็ไม่ได้ทำบุญกันมานานแล้วนะ ฉันอยากทำบุญกับท่านจังเลย
งั้นพรุ่งนี้เช้าเราทำอาหารไปถวายท่านกันดีไหมยาย
ก็ดีเหมือนกันนะ แต่เราไม่มีของดีๆ ไปถวายท่านเลย และตอนนี้ผักของเราก็ยังไม่โตด้วย เราจะทำอะไรไปถวายท่านดีล่ะตา
ยายกล่าวด้วยความหมดหวัง ในขณะเดียวกันสายตาของตาก็เหลือบไปเห็นแม่ไก่ที่กำลังจิกกินอาหารอยู่ไม่ไกล จึงเกิดความคิดบางอย่างขึ้นมา
ตาว่าเราอาจจะต้องนำแม่ไก่มาทำอาหารถวายพระ ดีไหมยาย
ฉันเห็นด้วยกับตานะ งั้นพรุ่งนี้เช้าฉันจะรีบตื่นมาทำอาหารไปถวายพระเอง
แม่ไก่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่ตากับยายคุยกันตั้งแต่ต้นจนจบ ก็รู้ชะตากรรมของตัวเองทันทีว่าพรุ่งนี้เช้าตนจะต้องจากลูกๆไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ด้วยความที่ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณกับตนเองและลูกๆ แม่ไก่จึงคิดจะตอบแทนบุญคุณของท่านทั้งสองด้วยชีวิตของตนเอง จากนั้นแม่ไก่ก็เรียกลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวมาเพื่อสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย
พ่อแม่ไม่อยู่แล้ว พวกเจ้าต้องเป็นเด็กดีและรักกันนะลูก
แม่ไก่สั่งเสียทั้งน้ำตา เช้าวันต่อมา ตาอุ้มแม่ไก่ออกมาจากเล้า โดยมีลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวเดินตามมาเป็นขบวน ทันใดนั้นเอง ตาก็โยนแม่ไก่เข้าไปในกองไฟ ลูกเจี๊ยบทั้งหมดตกใจต่างพากันร้องไห้เสียใจ และไม่นานทั้งหมดก็กระโดดเข้าไปในกองไฟเพื่อตายตามแม่ไก่ไป ด้วยความกตัญญูในครั้งนี้ จึงทำให้ลูกไก่ทั้งเจ็ดตัวกลายเป็นดวงดาวเจ็ดดวงที่ส่องแสงระยิบระยับในยามค่ำคืน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ระหว่างแม่และลูก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม่ไก่มีความกตัญญูจึงรู้จักตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ เช่นเดียวกันกับลูกเจี๊ยบที่มีความรักและกตัญญูต่อแม่ไก่ เหมือนดังสุภาษิตที่ว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี หากใครที่มีบุญคุณกับเรา หรือเมื่อใดที่เราได้รับการช่วยเหลือจากใคร เช่น คุณพ่อ คุณแม่ ครูอาจารย์ ผู้ใหญ่ หากมีโอกาสควรทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทดแทนท่านบ้าง ตามสมควรแก่ความสามารถและโอกาสที่เรามี